โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ หั่นหัวหั่นท้ายกล้วยนะทุกคน เพราะว่าต้องการที่จะนึ่งนะครับทุกคน วันนี้ไม่มีตากล้องนะครับผม ก็ขออภัยด้วย <laughs> ทำคนเดียว นี่ครับผมหั่นครึ่ง แล้วก็เอาวาง วางนึ่งนะครับ หั่นไปเรื่อย แล้วแม่บอกว่าให้นึ่งจนกว่าจะ สุกเป็นสีสุกอ่ะ ผมจะให้แม่เป็นคนทำให้นะทุกคนกล้วยบวชชี เพราะผมก็ทำไม่เป็น นี่ครับผม เดี๋ยวเรา ทำไปเรื่อยๆเลยครับผม
ไม่รู้ว่าถูกสูตรคนอันนี้หรือเปล่านะครับผมแต่อันนี้คือสูตรของแม่ผม เคยให้แม่ผมทำให้กินบ่อยมากเพราะว่าผมชอบกินกล้วยบวชชี ชอบกินทุกอย่างครับผม หนึ่งหวีเลยนะครับผมผมจะใช้หนึ่งหวีนะทุกคนกล้วยนี่ผมซื้อมาจากตลาดนะครับผม หวีละสามสิบยี่สิบห้า นี่ครับผมแม่บอกให้ทำอย่างนี้ครับผมแล้วก็หั่นครึ่ง แล้วก็ใส่วาง หั่นนี่ หั่นนี่ แล้วก็หั่นครึ่ง ฝนตอนนี้ก็ฝนตกนะครับทุกคน ผมผมก็เลยเสียการทำคลิปในบ้านตอนตอนช่วงฝนตกเลยนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้นะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้า
โอเคครับผมทุกคนครับก็เดี๋ยวผมจะเอานี้ตั้งไว้ที่กระทะนะครับผม แล้วก็แม่บอกให้เอาน้ำใส่นะทุกคน ผมก็จะเอาน้ำใส่ นี่ครับผม แค่นี้น่าจะพอครับผม แล้วก็เราจะเอา อันนี้กล้วยที่เราหั่นไว้มา วางด้านบน นี่ครับผม แล้วก็จะเอานี่ปิด ปั๊บ ไปครับทุกคนเดี๋ยวรอดูตอน นึ่งสุก นึ่งกล้วยจนเสร็จนะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปสิบนาทีนะทุกคน ไม่รู้ว่าสุกหรือยังนะทุกคนเนี่ยผมดูไม่เป็นอ่ะ น่าจะสุกแล้วมั้งครับ สุกอยู่แล้วแต่ว่าเอามานึ่งนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะว่าผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราลองอบอีกสักนิดนึงก็ได้ครับทุกคนรอแม่มานะครับผมแม่ออกไปด้านนอกครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กล้วย สุกแล้ว สุกไหมครับแม่
อีกแล้ว
เรียกว่าสุกแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ทำต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจับกล้อง อ่ะแม่ทำต่อเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย
กะทิกล่อง กะทิเราไม่มีแล้วใช้กะทิกล่อง เขย่าก่อน
ใส่เยอะไหม
ก็ลองดูกล้วยว่ามันกล้วยเยอะไหม น่าจะหมดกล่อง
จะใส่หมดเลย
ไม่เอาข้างล่างเอากล้วยออกมาได้อะ
นี่ทุกคน เซียนโก นี่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ปอกกล้วยใช่ไหม
เอาเปลือกเอาเปลือกมันออก
บอนกัน
โอ้โห ร้อนจังเลย เราตัดขึ้นมาเอาไปใส่ครึ่งนั่นแหละ มือร้อนอะ
เราใส่ไปให้อย่างทักดุนนั่นน่ะ ตัดบ่ไหว <laughs> ร้อนนะทุกคน ถ้าแม่บอกให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยว แช่น้ำก็ได้ อุ้ยอุ้ยร้อนเอาสิเอาซ่อมเอาซ่อมเจาะไว้ด้วย ร้อนอะร้อนเกิน ถ้าเซียนนะมีอย่างไวเลย
เหรอ แม่ก็เคยทำมาก่อนมาใจ แต่แม่เอาแจ้น้ำมา
ก็นึกว่ามันเย็นแล้วนะเนี่ย
บอก
ไปกลับมานึกว่าเย็นละ
ไม่ได้เปิดฝาซีไว้ไม่ได้เปิดฝานี่ไว้ กล้วยบดชีนะทุกคน
ปอกเปลือกออก
หอมกล้วย เดี๋ยวเราไปดูกันตอนปอกกล้วยใส่หม้อเสร็จนะครับทุกคน
เดี๋ยวตั้ง
โอเคครับผมปอกใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ แม่ไม่หั่นครึ่งด้วย
ตั้งไฟ
แม่บอกไม่อยากหั่นครึ่ง
คือมัน
นี่ครับผม
มันน้อย อ้าว นี่มันเดือดเดือด
ตั้งให้มันเดือดๆนะทุกคน
อืม ต้องคนมันนะ ให้มันเดือดเดือดสักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไอ้น้ำตาลใส่
น้ำตาลใส่แล้วก็ยังน้ำตาลใส่อย่างเดียวเหรอ
น้ำตาลใส่แล้วก็เอาเกลือตัดนิดนึง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอตอนมันเดือดครับผม โอเคครับผมทุกคน ขั้นตอนต่อไปเอามะนาว เอ้ยมะนาวนะ เอาน้ำตาลใส่ครับผม
ถ้าเอาน้ำตาลใส่ไปมันก็จะเปลี่ยนสี
ได้เป็นเสียง
จะออกสีน้ำตาล ตาลนี้ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะ มันจะออกเป็นสีน้ำตาล เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
นี่ครับทุกคนเปลี่ยนสีแล้วทุกคน
มันจะออกเป็นสีน้ำตาล
นี่
น้ำตาลจากเอน้ำตาล น้ำตาลอ่อนๆ เราไม่ต้องตั้งนานก็ได้เพราะมันเป็นพอกล้วยเรานึ่งสุกแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็
รออีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม
เอาเกลือตัดนิดนึงแล้วก็กินได้เลย กล้วยไม่มาก น้ำตาลแตกแล้วเกลือใส่หน่อยนึง
ขั้นตอนต่อไปคือใส่เกลือนะครับทุกคน
เกลือตัด
ที่สุด
เค็มนิดนิดเดียว
มีชิมดูด้วยใช่ไหม ได้หรือยัง ใส่ใส่เกลือเพิ่มนะครับทุกคน
อ๋อ แล้วก็คน คนให้เกลือมันละลายหน่อย ลองชิมนะ
ได้ยัง ได้วะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะกิน กล้วยบวชชีครับผมบ๊ายบาย